ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ Tee Review จะมาเล่าเรื่อง รวมเลส ยี่สิบ รุ่นของหลวงพ่อรวยวัดตะโก ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ เลสของหลวงพ่อรวยนั้นนับว่ามีความสวยงาม และมีการออกแบบค่อนข้างดี จึงทำให้มีผู้นิยมกันมาก ซึ่งเลสของหลวงพ่อรวยนั้น เริ่มทำกันตั้งแต่เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ รวมระยะเวลาทั้งหมด ยี่สิบสาม ปี มีเลสทั้งหมด สามสิบสอง รุ่น สำหรับปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ นั้นมี สิบสอง รุ่น ซึ่ง Tee Review ได้นำมาเสนอ ให้เพื่อนๆได้ชมไปแล้ว ครั้งนี้ Tee Review จะนำมาเสนอเลสของหลวงพ่อรวยในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ รวมทั้งหมด ยี่สิบ รุ่น มีดังนี้ หนึ่ง เลสรุ่นรวยโชคลาภปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สร้อยข้อมือเลสหลวงพ่อรวย รุ่นรวยโชคลาภสร้างปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รุ่นนี้หายากกันแบบสุดๆ ยิ่งสภาพสวยๆ และสภาพสมบูรณ์ ก็จะแทบหาไม่เจอ ราคาก็ค่อนข้างสูง สอง เลสหลวงพ่อรวยรุ่นรวยแปดสิบแปด สร้อยข้อมือเลสหลวงพ่อรวยรุ่นรวยแปดสิบแปด สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่ระลึกวาระหลวงพ่อรวยอายุครบรอบ แปดสิบแปด ปี ถือเป็นเลสสวยเลขมงคล มีการสร้างจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อย เส้น สาม เลสหลวงพ่อรวยรุ่นไตรมาสแปดเก้า สร้อยข้อมือเลสหลวงพ่อรวยรุ่นไตรมาสแปดเก้า สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เลสรุ่นนี้สร้างเป็นที่ระลึกในวาระหลวงพ่อรวยอายุครบ แปดสิบเก้า ปี ปลุกเสกตลอดไตรมาส สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นเลสรุ่นที่มีความงดงามอีกรุ่นหนึ่ง สี่ เลสหลวงพ่อรวยรุ่นมหาลาภเก้าสิบ สร้อยข้อมือเลสหลวงพ่อรวยรุ่นมหาลาภเก้าสิบนี้สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ออกแบบหลวงพ่อนั่งเต็มองค์ จะคล้ายๆกับรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ห้า เลสหลวงพ่อรวยรุ่นเจริญพร สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สร้อยข้อมือเลสหลวงพ่อรวยรุ่นเจริญพรสร้างปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รุ่นนี้ออกแบบให้หลวงพ่อหันข้างในซุ้มใบเสมา และเรียกว่ารุ่นเจริญพร ซึ่งตลอดออกมาก็มีกระแสตอบรับดังเป็นพลุแตก หก เลสหลวงพ่อรวย รุ่นรวยยั่งยืน สองห้าห้าสี่ สร้อยข้อมือเลสหลวงพ่อรวยรุ่นนี้ รุ่นรวยยั่งยืนสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รุ่นนี้ออกมา แบบว่าเรียบง่ายสวยงาม และก็เป็นรุ่นที่หายากอีกรุ่นหนึ่งเช่นกันและเป็นรุ่นที่ค่อนข้างมีประสบการณ์ เจ็ด เลสหลวงพ่อรวยรุ่นอายุยืน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สร้อยข้อมือเลสหลวงพ่อรวยรุ่นอายุยืนสร้างปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รุ่นนี้เป็นชื่อรุ่นที่ดีเป็นมงคล ใครมีไว้บูชาอาจมีอายุยืนยาวสุขกายสบายใจ และรุ่นนี้ถือว่าใครมี ก็จะดีทั้งด้านสุขภาพ ไม่เจ็บไม่จน แปด เลสหลวงพ่อรวย รุ่น รวยพันล้าน สองห้าห้าห้า สร้อยข้อมือเลสหลวงพ่อรวยรุ่นรวยพันล้านสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ชื่อรุ่นนี้อาจจะถูกอกถูกใจหลายๆคน หรือใครอยากที่จะรวยพันล้าน ก็หานิมนต์เลสรุ่นนี้มาใส่ข้อมือ ก็จะทำให้ธุรกิจการค้าการขายร่ำรวยเป็นพันล้านได้ เก้า เลสหลวงพ่อรวยรุ่น รวยเจริญสุข สองห้าห้าหก สร้อยข้อมือเลสหลวงพ่อรวยรุ่นรวยเจริญสุขสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก รุ่นนี้ถือว่าออกแบบได้สวยงาม และน่าบูชา ซึ่งสภาพสมบูรณ์ก็หาได้ยากเช่นกัน สิบ เลสหลวงพ่อรวยรุ่นดุษฎีบัณฑิต สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สร้อยข้อมือ เลสหลวงพ่อรวย รุ่นนี้ สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก รุ่นนี้ จัดสร้างเพื่อเป็นที่ระลึกในวาระที่ได้รับการถวาย ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ถือว่าเป็นรุ่นที่สวยงามอีกรุ่นหนึ่ง เนื่องจากรุ่นนี้ ไก่ นั้นลงยาสีสันสวยงาม สิบเอ็ด เลสหลวงพ่อรวยรุ่นชนะจน สองห้าห้าหก สร้อยข้อมือ เลสหลวงพ่อรวยรุ่นชนะจนสร้างเมื่อปีพศสองห้าห้าหกรุ่นนี้เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเจริญพรสอง ถือได้ว่า สวยงดงามและชื่อรุ่นยังให้ความหมายอันเป็นมงคลอย่างมากคือชนะจน ซึ่งไปสัมผัสกับคำว่ารวยแน่นอนครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ มีการตอบรับอย่างมากมายและราคาก็พุ่งสูงขึ้นเลยทีเดียว สิบสอง เลสหลวงพ่อรวยรุ่นอายุวัฒนมงคล เก้าสี่ สร้อยข้อมือเลสหลวงพ่อรวยรุ่นอายุวัฒนมงคลเก้าสี่ สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดสำหรับรุ่นนี้ก็ถือได้ว่าเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมในบรรดาลูกศิษย์หลวงพ่อรวยที่มีอยู่แล้วเรื่องราคา นั้นแน่นอน ย่อมสูง ขึ้นเช่นกัน ครับ และในรุ่นต่อไป รุ่น สิบสาม เลสหลวงพ่อรวยเสาห้าสงน้ำสองห้าห้าเจ็ดสร้อยข้อมือเลสหลวงพ่อรวย รุ่นเสาห้าสงน้ำสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดรุ่นนี้เป็นรุ่นที่จัดสร้างในวาระสงกรานต์ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในพิธีทำบุญสรงน้ำพระ และที่สำคัญพิธีพุทธาภิเษกตรงกับเสาห้าเรียกว่าเข้มแข็งที่สุด สิบสี่ เลสหลวงพ่อรวยรุ่นไตรมาสเก้าสามสร้อยข้อมือเลสหลวงพ่อรวยรุ่นไตรมาสเก้าสามสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่สวยงามตามแบบฉบับน่าใช้น่าบูชา รุ่นต่อมา รุ่นที่สิบห้าเลสหลวงพ่อรวยรุ่น สอนฤทธิ์สองห้าห้าเจ็ด สร้อยข้อมือเลสหลวงพ่อรวยรุ่นสอนฤทธิ์สำหรับรุ่นนี้จะมีรูปพระรามแผงสอนซึ่งตรงกับชื่อรุ่น ปัจจุบันหาชมได้ยากจริงๆสำหรับรุ่นสอนฤทธิ์ สิบหกเลสหลวงพ่อรวยรุ่นทันใจสองห้าห้าแปด สร้อยข้อมือเลสหลวงพ่อรวยรุ่นรวยทันใจสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมมากด้วยชื่อรุ่นแล้ว หลายคนมีความเชื่อว่าหากได้บูชาแล้วอาจจะทำให้ร่ำรวยทันใจกับเขาได้เหมือนกันซึ่งรุ่นนี้ราคาก็สูงตั้งแต่แรก สิบเจ็ด เลสหลวงพ่อรวยรุ่นสมใจนึกไตรมาสห้าแปด สร้อยข้อมือเลสหลวงพ่อรวยรุ่นรวยสมใจนึกไตรมาสห้าแปดสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำหรับ รุ่นนี้ เรียกกันว่า รุ่นวัดแตก เนื่องจากกำหนดการเปิดจองรุ่นนี้มีลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อรวย มาจับจองพื้นที่เพื่อจองวัตถุมงคล กันล่วงหน้า ก่อนจะถึงกำหนดหนึ่งวัน เรียกได้ว่ามากันท่วมท้นมากมายเต็มลานวัด และล้นออกมายังนอกวัดกันเลยทีเดียว ซึ่งแต่ละท่านต้องใช้เวลาในการอดทน รอการข้ามวันข้ามคืน อดหลับอดนอน จึงทำให้ชื่อนี้ เรียกว่ารุ่นวัดแตก สิบแปด เลสหลวงพ่อรวย รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปีสองห้าห้าเก้า สร้อยข้อมือเลสหลวงพ่อรวยรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเป็นสร้อยข้อมือเลสหลวงพ่อรวย ที่ออกแบบจัดสร้างได้งดงามอลังการที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา และที่สำคัญไปกว่านั้นรุ่นนี้ถือเป็นรุ่นแรกที่สร้อยข้อมือเลสหลวงพ่อรวย มีหน้ากากทองคำด้วยค่าความนิยมจากชื่อรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ทำให้หลายคนอยากเก็บไว้บูชาเพราะเชื่อว่าถ้าได้บูชารุ่นนี้แล้วจะเป็นสิริมงคลถึงได้เลื่อน ขั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นใหญ่เป็นโตในอนาคตอันที่สดใสและแน่นอนครับ รุ่นนี้ เป็นรุ่นที่มีความอลังการ และราคาก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว สิบเก้า เลสหลวงพ่อรวยรุ่นไตรมาสห้าเก้า ทับเก้าห้า สร้อยข้อมือเลสหลวงพ่อรวยรุ่น ไตรมาสห้าเก้าทับเก้าห้า สร้างปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อายุหลวงพ่อรวย เก้าสิบห้าปีพอดีซึ่งถือได้ว่าหลวงพ่อรวยได้ปลุกเสกไว้เป็นรุ่นสุดท้ายสำหรับรุ่นจัดสร้าง นั้น ได้ฮือฮาอย่างมากนอกจากสวยงามถูกใจบรรดาลูกศิษย์หลวงพ่อรวยแล้วยังมีสร้อยข้อมือเนื้อเงินลงยาขนาดยักษ์ จัมโบ้น้ำหนักถึงแปดบาท และก็เป็นรุ่น ในประวัติศาสตร์ที่บรรดาลูกศิษย์เคารพรักในตัวหลวงพ่อรวยจะได้เลส ข้อมือน้ำหนักขนาดแปดบาทไว้บูชา ยี่สิบ เลสหลวงพ่อรวยรุ่นเสาห้าพญาไก่สองห้าหกศูนย์สร้อยข้อมือเลสหลวงพ่อรวยรุ่นเสาห้ารวยพญาไก่สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ สำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้ ถือได้ว่าเป็นวัตถุมงคลรุ่นสุดท้ายที่วางวัดตะโกออกมา ในขณะที่หลวงพ่อรวยยังไม่ได้มรณภาพ ซึ่งกำหนดวันพิธีพุทธาภิเษกนั้นเป็นไปด้วยความยิ่งใหญ่และสมบูรณ์แบบโดยมีพระคณาจารย์ชื่อดังจากจังหวัดอยุธยาและใกล้เคียงมาร่วมปลุกเสกมากมาย ขาดเพียงหลวงพ่อรวยซึ่งชราภาพมากแล้วต้องไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแต่ถึงบรรดาเซียนพระจะตีความหมายว่าหลวงพ่อรวยไม่ได้ปลุกเสกกะนั้นแล้วเหล่าสาธุชนที่เคารพรักศรัทธาหลวงพ่อ ก็ไม่เสื่อมคลายเพราะยังคงเชื่อมั่นว่าวัตถุมงคล ที่ดีพร้อม และทันในขณะที่หลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่ ท่านย่อมส่งกระแสจิตมาร่วมพุทธาภิเษก นี้ด้วยเช่นกัน สำหรับราคาวัตถุมงคลเลสหลวงพ่อรวยรุ่นเสาห้าพญาไก่ถือว่า ไม่แพงเกินไป และก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะหาได้เยอะ ครับและนี่ก็เป็นเรื่องเล่าของ Tee Review ที่นำมาเล่า เกี่ยวกับ เลสของหลวงพ่อรวยตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึงพศสองพันห้าร้อยหกสิบจำนวนยี่สิบรุ่นให้เพื่อนๆได้ฟัง ครับสำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกันกับคลิปหน้าคลิปต่อไปกับ Tee Review สำหรับวันนี้สวัสดีครับ